สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์กราฟดัชนีนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ DE40 Time Frame Day กันเหมือนเดิมเลยนะคะ Time Frame Day เมื่อวานก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีแดง ทีนี้เขาก็มีการสร้างแนวต้านเอาไว้นะคะ ถ้าราคาขึ้นไปแนวต้านตรงนี้นะ ก็พิจารณาเด้ง sell ลงมานะคะ เพราะว่าพยายามที่จะขึ้นสุดท้ายก็เกิดอาการเห็นไหมติดแนวก็เบรกขึ้นไปไม่ได้นะคะ ถ้าเขาขึ้นไปทดสอบในครั้งนี้อีกแน่นอนเราจะหาจุดเด้ง sell ลงมานะ ทีนี้การที่จะเด้ง sell ลงมาก็ต้องสังเกตพฤติกรรมของเขาด้วยนะคะว่ามันหมดแรงหรือเปล่า ถ้ามันไม่หมดแรงมันอาจจะ breakout ขึ้นไปก็ได้นะคะอ่ะลงมาใน time frame H4 ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นเหมือนก้ำกึ่งที่เป็นแนวต้านจะว่า supply zone ก็ถ้าเป็นแท่งแบบนี้ก็แข็งแรงนะ ทีนี้ถ้าใครจะ sell บริเวณตรงนี้ก็ลองดูนะ ให้ราคามันทดสอบก่อนสักบ่าย2บ่าย3ตรงนี้นะปึ้งๆตรงนี้โซนนี้ไม่ต้องรีบเล่นนะคะ ให้หมดแรงจริงๆก่อนค่อยหาจุดเด้ง sell ลงมานะ ถามว่ายังเด้ง sell ได้ไหมยังเล่นได้นะ เพราะว่า time frame day มันเป็นแนวต้าน ส่วนตรงนี้แอดมองว่าเป็นแนวรับนะคะ เพราะว่าราคามันไปตรงกับแนวรับ time frame ใหญ่ด้วย ถ้าลงมาอีกครั้งหนึ่งเราไม่รู้แหละว่าเล่นตรงไหนก็ทั้ง2โซนเนี้ยเนี่ยสองราคาก็ลองดูว่าถ้าเกิดลงมาแล้วเกิดสัญญาณกลับตัวหรือ breakout เส้นกดนะคะ ก็พิจารณา buy ขึ้นไปนะคะ มันเล่นได้นะ มันจะเกิดเป็นกรอบ sideway แล้วแหละ buy แนวรับ sell แนวต้านจนกว่าจะมีข่าวนะคะ มีปัจจัยมาทำให้ราคาพุ่งออกไปสักทางหนึ่ง ทีนี้ไม่อยากจะตีเส้นกด breakout เลยอะเพราะว่าเกิด sideway แบบนี้ต้องตีเป็นเส้นแนวนอน ตีล่างกับตีบนแบบนี้ ถ้าเกิดตีเส้นกดใช่ไหม มันจะตีได้2แบบเลยนะอ่ะตีบางคนมองลงเขาก็จะตีเป็นเส้นกดที่เกิด chart pattern breakout เห็นไหม breakout แล้วก็จะมี and retest เนี่ยราคาก็อาจจะทุบลง ทีนี้อีกคนนึงก็จะมองว่าอ้าวแล้วถ้าราคามันขึ้นล่ะ เพราะมันไปติดแนวรับของ time frame week นี่เขาก็จะมองอีกแบบหนึ่งนะทีนี้ ถ้ามัน breakout ตรงนี้ล่ะ นี่ breakout เส้นกดตรงนี้ ปึ้ง มันค้ำกึ่งออก2โซน ถามว่าทุก2โซนนี้ดูทำแบบนี้ได้ไหม มันมีโอกาสนะ ก็คือมันสามารถที่จะเป็นแบบนี้ได้2แบบ เพราะฉะนั้นถ้าเจอภาพหน้าตาแบบนี้ อดีตที่เป็นขาลงปล่อยเข้าไปก่อน ตอนนี้เขาเกิดอาการพักตัวแล้วถามว่าน่าเปรียบน่าเทรดไหนได้เปรียบก็คือถ้ามองโครงสร้าง time frame H4 กับ H1 นะคะ คือหน้าเทรด sell ได้เปรียบ เพราะฉะนั้นถ้าราคาติดแนวต้านนะคะ ขึ้นไปติดแนวต้านนะปุ๊บตรงนี้จะตีเป็นแนวนอน เราตีเป็นแนวนอนดีกว่า เพราะมันไม่ได้เป็นเทนเนี่ย ถ้ามันเป็นเทนจ๋าๆแบบเนี้ยมันจะง่าย ลงแรงๆ เทนแรงๆ ก็จะเด้ง sell อย่างเดียวเลย ถ้าเป็นพักตัวก็หาจุดแนวต้านดีๆนะ แนวต้านก็จะมีหลายรูปแบบอยู่นะ อยู่ที่ว่าเรามองออกหรือเปล่า มองเห็นไหมว่าไอการสร้างกรอบราคาเนี่ยพวกโซนรีโซน false break อะไรแบบนี้มันก็เล่นได้นะคะ ก็สรุปเลยแล้วกันก็คือถ้าราคาวิ่งขึ้นไปตรงนี้มันเป็น sideway เนาะ พยายามจะยก low แล้วก็พยายามจะยก high มันเหมือนก้ำกึ่งนะคะ ก็เล่นแนว sell แนวต้าน Buy แนวรับปึ้งปึ้งปึ้งก็รอดูถ้าแบบนี้ปุ๊บ ถ้าเราแพ้แสดงว่ามันอาจจะเบรกขึ้นไปเล่นโซนข้างบนนะคะว่ามันใกล้กันนะถ้าจะ buy ก็มันก็กระไรเพราะว่าพอสุดท้ายมันเบรกปึ้งแล้วก็ไปชนแนวต้านใหม่อยู่ดีพอไปชนแนวต้านใหม่กลายเป็น false break เราก็อาจจะเก็บ RR ไม่คุ้มค่านะคะก็จะมองหาโซนที่เทรดง่ายๆแล้วก็ดูแล้วว่ามันคุ้มค่า RR 1:2 และถึงพิจารณาเล่นนะบางโซนมองออกยากก็ไม่เล่นนะคะบางวันก็ จะมีโซนที่มองออกแบบง่ายๆแป๊บเดียวมองรู้เลยบ่ายสองมาปุ๊บจับโชะเลยบางวันก็รออาจจะรอหลายชั่วโมงแล้วแต่วันนะคะบางวันตลาดก็ให้เงินแค่ไม่กี่นาที บางวันก็ 7-8 ชั่วโมงถึงเทรดได้นะคะอ่ะ สรุปแผน DE40 ก็คือแนวต้านที่ตีสีส้มไว้ให้เนี่ยทุกคนสามารถซูมดูราคาโดยประมาณได้เลยนะถ้าเขาขึ้นไปเลือกเล่นมันจะมีอยู่2แนวนะถ้าแนวไหนมีนัยสำคัญก็พิจารณานะคะส่วนแนวรับแอดรอตรงนี้นะคะไอ้ตรงนี้มันตรงกลางเกินไปถามว่าเล่นได้ไหมมันใกล้กันเกินไปอ่ะมันต้องให้มันเบรกขึ้นไปข้างบนแล้วสุดท้ายก็กลับลงมาทดสอบแนวพวกนี้ถึงจะหาจุดเข้าบายนะปึ้งถ้า scalping แบบสั้นๆก็เล่นได้ถ้า RR 1:1 ประมาณนี้อันนี้ก็ถ้าเขาหลุดลงมาเลยก็ดีก็รอว่ามันจะเล่นประมาณโซนตรงไหนปึ้งปึ้งอ่ะถัดมานี้ก็ถ้าหลุดอีกก็เหลือแนวสุดท้ายแล้วถ้าแนวนี้หลุดเอาไม่อยู่ก็แสดงว่าโอ้โห time frame week ก็อยากจะเป็นขาลงแล้วอะไรประมาณนี้มันก็จะมีแนวข้างล่างต่ำไปอีกค่อยว่ากันนะไม่ค่อยอยากตีไว้หลายโซนนะเพราะว่าพอตีไว้เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าราคาไม่เล่นอย่างเงี้ยเราก็ทำให้เราแบบ มันทำไมถึงไม่เล่นนะแอดจะดูที่มันเป็นปัจจุบันจริงๆว่าราคากำลังทำอะไรอยู่นะคะ แอดวิเคราะห์เป็นภาพมุมมองกว้างๆไว้ให้ทุกคนไปประยุกต์ใช้นะโซนที่แอดตีเอาไว้ก็ไม่ได้แปลว่าแอดจะเทรดนะคะเพราะว่าบางทีเขาเปลี่ยนโครงสร้างใหม่แท่งเทียนมันเปลี่ยนไปหลายแท่งแล้วแอดก็อาจจะตีโซนใหม่แล้วก็พิจารณาเข้าเทรดในโซนอื่นก็ได้นะคะอันนี้ก็ตีไว้ให้เพราะว่ากราฟมันเราเห็นแนวตรงนี้เนาะที่มันสวยๆแล้วก็ตีไว้ก่อนส่วนตรงกลางถ้าใครแบบว่ามีวิชา มีความสามารถ scalping ก็ลองดูนะคะแต่ระวังดูสวิงดูอะไรดีๆนะบางทีมันใกล้ต้านเกินไปจะ buy ขึ้นไปสุดท้ายชนลงมาก็สุดท้ายมันชนปึ้งอาจจะชน SL ของเราก็ได้นะคะถ้าเกิดมันเรามองดูแล้วว่าเรากำลังเสียเปรียบตลาดก็ไปดูตัวอื่นนะคะมันจะมี US 100 US 30 ตัวไหนที่โครงสร้างสวยให้เราเลือกตัวนั้นนะคะโอเคถัดมามาดูน้อง US 30 กันบ้าง US 30 โอ้โหเปิด gap ปุ๊บเดี๋ยวดู time ดู time frame day เหมือนเดิม time frame day ของ US 30 ก็ราคาก็มี low over เนาะเขาก็เนี่ยวันที่ 20 ก็เปิดปึ้งขึ้นไป เปิด gap ขึ้นไปมาดูซิว่าเทรดยังไง สุดท้ายแล้วก็แอดก็จะตีเหมือนเดิมนะแนวชิดเนื้อไส้เหมือนเดิมต่อให้ยังมองไม่เห็นแท่งเทียนตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนนะเพราะว่าบางทีถ้ามันเป็น gap ที่เรามองไม่ออกก็ให้เขา สร้างแท่งเทียนหรือโครงสร้างราคาที่ชัดเจนก่อน อ่ะ ราคาก็ โอ้โห ถ้าจะตีแนวก็เดี๋ยวนะ time frame H4 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแอดขอลบอันนี้ออกนะ เพราะว่า ถ้าเป็น gap บางทีเขาก็ลงมาปิด บางทีเขาก็ไม่ลงมาปิดนะ ก็ปล่อยไปก่อน US 30นะขอปล่อยไปก่อนละกัน ตอนนี้ยังไม่ได้มีจุดอะไรนะ แต่ถ้าเกิดว่าตีเป็นแนวต้านนะหาให้นะคะนะหาให้หาให้หาให้ เอาแนวต้านที่สวยๆเลยนะ ที่มันจะขึ้นมาทดสอบแล้วมันอยากจะแบบว่าขอดีดซะหน่อยอะแนวต้านตรงนี้ 39517 มองว่าเป็นแนวต้านนะ เพราะว่าราคาเนี่ยเคยขึ้นไปเห็นไหม คืออันนี้จุดสวิงเห็นไหมจุดหมุนราคาต่ำสุดที่ส่งราคาขึ้นไปทำ high สูงสุดแล้วราคาก็ break out ขึ้นไป and retest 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 แล้วก็ retest สุดท้ายสร้างสวิงใหม่ที่ส่งขึ้นไปทำ high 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 และสุดท้ายก็ทำ swing low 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 ลงมา แล้วก็ break out แบบ pull back ลงมาอย่างรุนแรง แล้วก็ทำ swing low อาจจะดูสับสนหน่อยนะแอดพาดูสวิงด้วยทุกคนจะได้แบบอ๋อมองเห็นภาพนะคะ แล้วก็ทำสวิงไปเรื่อยๆอ่ะ swing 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 เดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อนปุ๊บอ่ะทีนี้พอเขามาถึงสวิงตรงนี้ก็เกิดอาการแบบเขาก็สับสนเนาะถ้าใครเทรดเป็นก็จะรู้ว่าต้องทั้ง buy ทั้ง sell มันได้ทั้งสองแนวนะคะอ่ะไอ้จับสวิงต่อนะ swing swing ก็คือจุดหมุนราคา ถ้าเราจับสวิงได้หลาย ๆ ครั้งแสดงว่ามันเกิดอาการพักตัวนะคะปึ๊บตรงนี้ ทีนี้พอมาถึงจุดตรงนี้ก็คือ swing low ต่ำสุดที่ส่งขึ้นไปทำ high ตรงนี้ล่าสุด งงไหม หวังว่าจะไม่งงนะคะ ทีนี้แอดมาพูดถึงว่าเราจะหาจุดเข้าเทรดยังไง แค่จับสวิงให้ทุกคนดูว่าการเดินทางของ US 30 เป็นยังไงนะคะ ราคาถ้าดีขึ้นไปปึ้ง ตรงนี้นะคะ ไอ้ตรงนี้เคยเป็นสวิง มันไม่ใช่สวิงต่ำสุดที่ส่งไปทำ high นะ มันคือสวิงที่ retest ขึ้นไปทำ high ตรงนี้ แล้วมันก็หลุดทิ้ง มันกำลังจะเดินทางมาถึงตรงนี้ เราก็พิจารณาเด้ง sell ทีนี้ sell แล้วไปเก็บตรงไหนก็รอดูว่าราคา ถ้าเขาลงมาหาตรงบริเวณตรงนี้มันอาจจะมาปิด gap ของมันก็ได้ ก็มาปิดมา sell sell แล้วก็ปิดที่ gap ตรงนี้ปื๊ดมันอาจจะมาไม่ถึงก็ได้นะ มันไกลอยู่นะเนี่ยปุ๊บตีไว้ก่อน เราก็มโนไว้ก่อนเนาะ แต่หาแนวให้เจอก่อนปึ๊บ เมื่อกี้พาจับสวิงแล้วนะ ขอลบออกแล้วกัน ปุ๊บ มาหาแนวรับแนวต้านกันเลยดีกว่า บางทีถ้ามองแบบยากจัดๆเลยยอมรับเลยว่า โอ้โห ขอปล่อยไปก่อน ถ้าไหนมองง่ายก็จะตีแบบไวมาก แต่ถ้าเกิดยากๆดูซับซ้อนหน่อยก็จะคิดเยอะนิดนึงก็คือเพราะทุกคนมาดูของแอดใช่ไหมก็จะแบบว่าเฮ้ย คุณตีโซนอะไรประมาณนี้ อ่ะ สรุปตรงนี้นะมองเป็นแนวต้านนะคะ ใครจะมองเป็น hidden base ก็ได้นะ ก็เราจะรอราคาขึ้นไป แต่ถ้าเกิดแนวรับล่ะ เมื่อกี้จับสวิงไปแล้วหาแนวรับให้หน่อย จัดไป แนวรับก็คือถ้าคุณจำราคาที่เขาเบรกแตกขึ้นไปตรงนี้พักตัวแล้วก็เบรกปึ้งขึ้นไปนะปึ๊บตรงนี้แอดมองเป็นแนวรับนะ 38867 ตรงเนี้ย เดี๋ยวให้เขาลงมาก็สามารถพิจารณา buy ได้ทำไมถึงต้องมองเป็นแนวรับล่ะ เดี๋ยวจะให้ ความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือที่จับสวิงให้ก็คือไอ้สวิงล่าสุดที่เขาส่งขึ้นไปทำให้เห็นไหมปึ้งยกมันเป็นสวิงแล้วนี่ปึ๊บ ยกขึ้นไป ถ้ามันไปติดแนวต้านก็เดี๋ยวรอมันอาจจะลงมาอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ดีดขึ้นไปใหม่ สวิงแรกอะเราไม่รู้หรอกว่ากราฟอาจจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงต่อไหมหรือจะไปไหนพอสวิงที่2เริ่มรู้ตัวแล้วว่าอ๋อราคากำลังจะยกฐานขึ้นพอสวิงที่3ชัดเลยเดี๋ยวมันจะมีสวิงที่4 5ขึ้นมาแสดงว่ามันพยายามยก low ยก high ยก low ยก high แล้วก็เปิด gap ขึ้นไปเนาะมี low over ในวันที่20พอดีปึ้งเดี๋ยวเขากลับลงมาแล้วก็เลยมองว่าสวิงตรงนี้ถ้าเขาส่งลงมาทดสอบอีกครั้งเพื่อที่จะ throw back กลับขึ้นไปก็พิจารณามองว่าเป็นแนวรับสำคัญทีนี้การตีแนวอย่างที่ตีก็จะมีแบบตีชิดเนื้อไส้นะก็จะตีไว้แบบนี้มันจะลงมาประมาณนี้นะให้2ราคาถ้าลงมาแล้วเกิดกรอบราคาใหม่สร้างกรอบราคาที่สวยๆให้มัน breakout สวยๆเลยก็เล่นไส้ถ้ามันเล่นไส้ก่อนก็พิจารณา buy แต่ถ้าเขาบอกว่าเล่นเนื้อเทียนดีกว่าก็อ่ะ2โซนตรงนี้แหละให้มันกินรวบกันปึ๊บหาจุดเข้า buy นะคะมองไว้เดี๋ยวตีกรอบราคาไว้ให้ด้วยดีกว่าปึ๊บ ตรงนี้ทำไมถึงไม่ตีสวิงล่าสุดตรงนี้ล่ะเพราะว่ามันมีนัยยะอยู่นะการที่มันยก low ยก high เราก็มองเป็นจังหวะ throw back throw back throw back เหมือนอย่างเงี้ยลงก็จะมองเป็น pull back pull back มันก็ เอาหาจุดที่มันเป็นจุดหมุนราคาที่สูงไปทำให้อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมันลงมาทดสอบนะคะอันนี้ปล่อยผ่านไปก่อนนะเพราะว่ามันเบรกขึ้นไปยืนแล้วเดี๋ยวเขาก็หาวิธีลงมาจนได้แอดมองว่าตรงนี้สวยนะใกล้ๆกันนั่นแหละไม่ได้ต่างกันมากแต่ถ้าจะมาเอาจุด reject ตรงนี้เลยก็ยังดีกว่าเดี๋ยวรอลงมาก่อนถ้าเขาไม่ลงมาล่ะทำยังไงให้เขาสร้างกรอบราคาแล้วเบรกขึ้นไปใหม่ค่อยว่ากันเอาโซนที่มุมมองของแอดนะลองดูทุกคนลองพิจารณาแล้วนำไปประยุกต์ใช้นะคะสิ่งที่แอดวิเคราะห์ให้อาจจะไม่ได้ถูกก็ได้แต่สิ่งที่ทุกคนดูหรือวิเคราะห์เอาเองก็อาจจะถูกก็ได้นะคะอันนี้เป็นแค่มุมมองส่วนตัวนะคะแอดมองเห็นกราฟแบบนี้ก็จะวิเคราะห์ตามที่เห็นนะถ้าเกิดว่า สองทุ่มครึ่งหรือ 3 ทุ่มเนี่ยราคาช่วงแบบว่าตลาดอเมริกาวิ่งมันเลยโครงสร้างเปลี่ยนแท่งเทียนเปลี่ยนไป 6-7 แท่งแล้วก็จะอาจจะเปลี่ยนโซนใหม่ก็ได้นะคะโซนที่ตีไว้ไม่ได้แปลว่าจะเข้าเทรดนะเป็นมุมมองที่เอามาวิเคราะห์ให้เราเห็นแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะคะอ่ะโอเค time frame H1 ขอดูหน่อย time frame H1 ก็ไอโซนตรงนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ในอนาคตหรือมันอาจจะเล่นวันนี้ก็ได้นะคะก็ตีกรอบโซนไว้ได้เลยแต่ถ้าใครจะเทรด scalping ในช่วงตลาดลอนดอนก็อาจจะต้องดูโซนใหม่นะถ้าไม่มีไม่ชัดเจนก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูแนวตรงนี้ time frame H1 ถ้าโซนไหนมันสวยมองชัดก็พิจารณาโซนนั้นนะคะ ส่วนตัวจะเทรด Time Frame H1 ขึ้นไปนะคะ ส่วน Time Frame M30 M15 M5 M1 เอาไว้เป็นจุดพิจารณา ว่าราคาเกิดอาการติดแนวหรือมีสัญญาณที่บ่งบอกว่าเข้าเทรดเถอะ ไอ้พวก Time Frame เล็กๆนี่แหละ Multi Time Frame เล็กๆ อาจจะใช้เป็นกรอบราคากรอบสะสม หาจุดเข้า Break out and Retest เส้นกดนะคะอ่ะไอ้ Time Frame H1 ก็เราจะเห็นว่าตรงนี้ก็เคยเป็นก้อนราคาเห็นไหมกลุ่มก้อนที่บ่งบอกว่าราคาพยายามแบบว่าสร้างก้อนราคาแล้วก็ทุบลง สุดท้ายเกิด low over เนาะแล้วก็เบรกขึ้นไปไปยืนแถวๆนี้ ถ้าเกิดว่าเกิดแค่ไม่กี่แท่งก็ปล่อยผ่านก่อนนะ ให้เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่บ่งบอกว่าเฮ้ยมันเห็นภาพชัดได้ถึงจะเล่นนะ ก็ถามว่าพยายามจะยืนแนวต้านไหมมันยังไม่ยืนนะตรงเนี้ยไอ้ไส้ตรงเนี้ยเป็นแนวต้านเนี่ยมันอาจจะลงมาปิด gap ก็ได้อะพอลงมาปิด gap เราก็อาจจะตาม sell ไม่ทันเราอาจจะมองไม่ทันอะไรประมาณนี้ ถ้าใครรู้พฤติกรรมการเล่น gap ปิด gap ก็สามารถอาจจะ sell ลงมาก็ได้ แต่ส่วนตัวคือให้เขาไหลลงมาแล้วจะรอ buy รู้สึกว่าปลอดภัยกว่านะคะ รู้สึกว่าอ่ะสบายใจในการตีเส้นกดดีกว่า เวลาเบรกขึ้นแรงๆจะชอบให้เขาย่อลงลึกๆ เช่นกัน เพราะว่าเวลามันกระโดดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งมันทำให้เกิดการ breakout นะคะจะเล่นประมาณนี้นะอ่ะสรุปแผนนะคะก็คือตรงกลางบริเวณตรงเนี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนสีนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ดูสับสน ใส่เป็นสีฟ้าแล้วกัน สีฟ้าคือแนวต้านของ time frame H1 ที่ราคาเปิด gap ขึ้นไปยืนและยังไม่ทำอะไรนะ เพราะว่าถ้าเบรกขึ้นไปได้เบรกเขียวๆปื๊ดๆก็จะอาจจะ retest อาจจะแบบสร้างกรอบราคาก่อนให้มันสร้างหลายๆแท่ง break out and retest ก็นู่นขึ้นไปเก็บตรงนู้นก็ buy ได้เหมือนกัน ส่วนแนวต้านสีส้มๆตรงนี้เนี่ย เป็นแนวต้านของ time frame ใหญ่นะ ก็อาจจะพิจารณา ถ้าเกิดสัญญาณอ่อนแรงก็เด้ง sell มันอาจจะลงมาแค่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าน้องบอกว่าอุ้ยอยู่ตรงนี้แหละ ยังไม่ไปไหนแล้วก็สับสนอยู่ แล้วถ้าน้องหลุดลงมาอย่างรุนแรงปื๊ดก็เนี่ยจุดโซน buy ที่ราคาที่แอดตีให้ไว้ตรงนี้นะ จะมีอยู่ 2 โซน ทุกคนก็ลองซูมแล้วก็ลองดูลองไปตีกรอบโซนดู ทุกคนก็จะเห็นว่าอ๋อเป็นจุดเข้า เพราะว่าถ้า time frame H4 สวยกว่าก็จะเลือก time frame H4 ถ้า time frame H1 สวยก็จะเลือก time frame H1 นะคะแอดเทรด time frame H4 กับ H1 นะ ส่วน month week day ก็ multi time frame ใหญ่เอาไว้ดูโครงสร้าง แล้วก็ดูว่าจุดหมุนราคาหรือแนวที่มันเป็นนัยสำคัญ มันมาถึงพอดี จะได้ไม่ sell จนเพลินหรือ buy จนเพลินเกินไป พอมันถึงแนวที่บ่งบอกว่ามัน time frame ใหญ่มันคุม time frame เล็ก ถึงแนวรับสำคัญ แนวรองรับราคาสำคัญ แอดก็อาจจะพิจารณา buy ใน time frame ใหญ่ขึ้นไป แต่ก็ยังไปหาจุดเข้าใน time frame เล็กเหมือนเดิมนะคะ โอเค การเทรด RR 1 ต่อ 2 ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเรารู้นิสัยเขาไหมว่าเราควรจะตั้ง stop loss และก็ตั้ง TP เท่าไหร่ ตั้ง 10 pip ได้ไหมได้ 10 pip ก็คือ 100 จุด เอ้ยใช่ 10 pip คือ 100 จุด 20 pip คือ 200 จุด มันอยู่ที่ว่าเราเห็นอะไร confirm เงื่อนไข checklist ข้อสุดท้ายของเราคืออะไรนั่นแหละ จะเป็นจุดที่เราวาง TPSL นะคะ ส่วนตัวอย่างที่บอกทุกคลิปเลยว่าทุกโซนที่แอดวิเคราะห์ไม่ได้แปลว่าเข้าเทรดนะ ก็จะมี checklist ก่อน 1 2 3 4 5 6 ก่อน ถ้าครบ 6 checklist เสร็จปุ๊บแอดจะพิจารณาเข้า ถ้าไม่ครบ checklist ก็ปล่อยผ่านก่อนนะคะ ประมาณนี้นะอ่ะสรุปของ US 30 อีกรอบนึง อันนี้เดี๋ยวไปตีขยับแนวใน time frame H1 นะ ชิดเนื้อไส้ โอเค มันเป็นจุดหมุนราคาที่ส่งไปทำสวิงตัวนี้สำคัญนะ ส่งราคาจุดหมุน ส่งราคาไปทำ low ต่ำสุดนะคะ นี่ถ้าเป็นในคอร์สของแอดใช่ไหมก็จะมีอะไรบางอย่างที่บ่งบอกว่าเฮ้ยพิจารณานะ ถ้าเข้าเงื่อนไข checklist ตรงนี้คุณจับ sell ได้เลยอะไรประมาณนี้อ่ะสรุปเลยนะ ก็เอาตามแนวนี้เลย ราคาก็ทุกคนก็ซูมดูได้นะปึ๊บถ้าไม่ลงมาก็ไม่ต้องเล่น แต่ถ้าเขาเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ เขาไม่ไปไหน เขายึกยักยึกยักสร้างกรอบราคาใหม่ ถ้ามันเบรกออกสักทางนึง ถ้าเล่นจังหวะช่วง 2 ทุ่มครึ่งเป็นก็ลองพิจารณาดู แต่ระวังเขาลากไส้นะ ตีไส้กลับไปมา ก็รอให้มันนิ่งๆ สัก 15 นาทีก่อน ค่อยเทรด นั่นแหละ เป็นจุดที่ทำกำไรแค่ไม่กี่นาที อ่ะ ต่อมา US 100 ดูซิ ว้าว อันนี้เป็นแผนของ อ๋อจำได้เลย ไอ้หน้าตาแบบนี้ เมื่อวานได้เทรดแค่ DE40 แล้วก็ไปตรวจการบ้าน เสร็จปุ๊บก็ไม่ได้มาเทรดจะไม่ได้มาเทรดดัชนีอีกเลย บางทีก็เทรดไม้เดียว 1-2 ไม้ก็พอแล้ว ไม้เดียวก็พอใจแล้ว เมื่อวานได้ R 1 ต่อ 3 ก็โอเค happy แล้ว ก็เลยไม่ได้มาเปิดดูอีกแล้วปึ๊บ เดี๋ยวดู time frame week หน่อยสิ US 100เนี่ยเป็นตัวที่เทรดน่ารักจัดๆแล้วง่ายสุดแล้ว หมายถึงว่าในดัชนีที่เทรดแล้วมันไหลลื่น breakout จริงๆ วิ่งน่ารักก็คือ NASDAQ นี่แหละ น้อง NASDAQ เขาวิ่งน่ารักนะ เทรดง่ายนะคะต่อให้เทรดแพ้ก็หาจุดแก้ไม้ใหม่ได้อะบอกเลย แต่อย่าไปเทรดแบบว่าไม่ตั้ง stop loss นะ คืออย่าไปแต่งงานกับเขา อย่าไปหลงรักเขานะ ประมาณว่าฉัน buy ตรงนี้ สมมตินะ ฉัน buy ไอ้ต่ำสุด เดี๋ยวน้องกลับมา คือไปหลงรักน้อง NASDAQ อะเดี๋ยวน้องกลับมา แล้วฉันไม่ตั้ง stop loss มันก็ไปเลยจ้ะ น้องไม่กลับมา อย่าไปหลงรักเขามาก <laughs> รักได้แต่ก็ว่าถ้าเขาไปแล้วไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่ามันลากจนพอร์ตแตกได้เลยนะคะปึ๊บ อ่ะ ต่อมา มาดู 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 อันนี้เป็นแผนที่แอดวิเคราะห์เมื่อวานเนาะ แล้วก็ลง YouTube ไปก็มีมุมมองว่าถ้าเบรกเขียวปืดก็จะ breakout ขึ้นไป สุดท้ายเบรกขึ้นไปเลย แล้วแนวตรงนี้ปึ้ง ไม่มาเล่น ก็มี roll over เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลบแนวออกแล้วก็วิเคราะห์ใหม่เนาะชื่อเมื่อวานเป็นเรื่องของเมื่อวาน วันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่แนวใหม่ สวิงใหม่ด้วย แล้วก็วิเคราะห์ใหม่กัน การวิเคราะห์ของแอดหรือการที่จะมาสอนแบบนี้นะ ทุกคนฟังแล้วเอาไปประยุกต์ใช้นะ ก็จะทั้งวิเคราะห์ด้วย แล้วก็ให้มุมมองเหมือน แนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามาฟังไปในตัวด้วย เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเทรดก็เชื่อว่ามีเทรด setup กันแล้วแหละ แล้วก็เทรดเก่งกันแล้ว เพียงแต่ว่าจะอยากได้มุมมองการเทรดดัชนีลองไปประยุกต์ใช้นะคะ แอดก็จะค่อยๆพยายามแกะการเดินทางของกราฟแบบนี้แหละไปในทุกๆวัน ว่างก็จะเข้ามาวิเคราะห์ให้นะคะ โอเค มาต่อกันด้วย Time Frame Day ของน้อง US 100 โอ้โห โครงสร้างนี้ไม่ต้องสืบเลย เป็นขาขึ้นนะคะ พอเป็นขาขึ้นเสร็จปุ๊บ เกิด gap ราคาขึ้นไป แต่ถ้ามองเป็นแนวรับใน Time Frame Day ตรงนี้ มองได้ไหม แนวรองรับราคามองได้นะ เดี๋ยวเขาก็ลงมาปิด gap แต่มาเมื่อไหร่อีกเรื่องนึงนะ ปื๊ด ลดลงไปใน Time Frame H4 อ่ะ ตรงนี้ก็มองเป็นแนวรับนะคะ ถ้า Time Frame H4 แล้วตีก่อน ปื๊ด ประมาณตรงนี้ อ่ะ ให้ราคาลงมาปิด gap แถวๆนี้แหละ เวิ้งๆนี่แหละ ก็เดี๋ยวช้อน buy กลับขึ้นไป ถ้ามันยังไม่มีสัญญาณอะไรปล่อยก่อนนะ ถ้ามันมี gap แบบนี้ก็จะไม่ค่อยเล่นหรอก ก็จะดูให้มันชัดเจนก่อน Time Frame H1 จริงก็ไม่ต้องสืบเลย รอย่อ buy อย่างเดียว ไอ้ช่วงนี้มันจะไปไหนไม่รู้ ปล่อยมันก่อนนะ ตรงนี้ก็คือให้เขาทำพิธีเสร็จก่อน จะปิดแดงก็ว่ากันไป จะปิดเขียวต่อก็ว่ากันไป ให้มันสร้างกรอบราคาชัดเจนก่อนนะคะ ถ้าเอาแนวสวยๆก็ที่เดิมเลยค่ะ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย มันจะมีอยู่2แนว ตรงนี้นะ ชิดเนื้อไส้ปึ๊บ เห็นไหม ถ้าเราลดลงมาในภาพที่เล็กลงไปอีก เราก็จะเห็นสวิง จุดหมุนราคามากขึ้น เราก็จะหาจุดเข้าเทรดได้นะ ยิ่งลดลงไปใน time frame เล็ก ถ้าไม่หลง time frame นะ ไม่งงกับ time frame ก็จะเห็นสวิงและจุดหมุนราคามากขึ้น ก็ทำให้เรามีมุมมองหาจุดเข้าเทรด มีโอกาสในการทำกำไรมากขึ้น จริงๆ ดัชนีมันก็เทรดได้ทุกวันนั่นแหละ อยู่ที่ว่าเราจังหวะดีหรือเปล่า มันก็เหมือนดูดวง มันก็เหมือนดวงนี่นะบางที หันมาเจอกำลังดู DE40 เลย แต่ปรากฏว่า US 30 สวยกว่า หรือ US 100 สวยกว่า ก็ถ้าเราดูตัวไหนออกก็ลองเลือกดูก่อน วิเคราะห์ 3 ตัวนี่แหละ ก็คือการวิ่งของเขามันจะไม่เหมือนกันนะ นิสัยของเขาก็จะไม่เหมือนกันด้วย ถ้าเราจะเทรดแล้วเรามองตัวเด็ดตัวแบบจี๊ดๆอะ ตัวเด่นๆไม่ออกอย่างเช่น ถ้าเราหลงรัก US 30 แต่ปรากฏว่าโครงสร้างไม่สวย ก็ให้เราปันใจมาหลงรัก US 100 กับ DE40 บ้าง ลองดูมันอาจจะเป็นโครงสร้างที่มันถึงแนวต้าน หรือแนวที่มันมีนัยยะสำคัญ พอที่จะทำให้เราเทรด breakout ได้ก็ลองดูนะ ก็เนี่ยแหละ 3 ตัว คือตัวหลักๆเลยที่แอดเทรดและรู้พฤติกรรมเขา ตั้งแต่นานแล้วอ่ะก็ DE40 ก็จะเอาไว้เทรดในช่วงลอนดอน แล้วถัดมาก็จะพักสมองก่อน เพราะว่าการเทรดบางทีนั่งนานๆ นั่งหน้าจอนานๆ มันทำให้เราล้า อย่างเช่นนั่งทำสไลด์ทำอะไรแบบเนี้ย สักพักหนึ่งก็จะเบลอแล้วจะต้องไปนอนแล้ว เพราะว่าใช้สมองเยอะ ก็กินเยอะด้วย <laughs> ทีนี้พักสมองเสร็จปุ๊บ เทรด DE40 แพ้หรือชนะก็วัดกันตรงนั้นแหละ พักไว้ก่อน แล้วก็พักอีกหลายชั่วโมงเลยก็มาเปิดจออีกทีประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ก็จะมาเลือกดูว่า US 100 หรือ US 30 อันไหนโครงสร้างสวยกว่าก็จะพิจารณาเข้าเทรดและจะใช้วิธีการนี้นะ แต่ว่ากติกากฎตายตัวตั้งแต่ นานแล้วอะตั้งแต่ แอดพูดตั้งแต่ทำคลิปวิดีโอคลิปแรกเลยว่าแพ้ 2 ครั้งหยุดทันที แอดใช้กฎนี้เหมือนเดิมนะคะ แพ้ 2 ครั้งหยุดทันที ทุกคนลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ อ่ะ US 100 ก็สรุปตอนนี้ปล่อยเขาไปก่อนยังมองไม่ออกนะคะ ทุกคน รอให้มันสร้างกรอบราคาก่อนนะ ถ้าใครเล่น gap ตรงนี้เป็นก็ลองดู ส่วนตัวก็ ไม่เล่น ลองดูก่อน ยกเว้นมันก็จะมีอย่างเช่นเปิดหน้าจอมามีข่าวปิดแดงปึ้ง อย่างเงี้ย ถ้าเขาแดงลงมาจัดๆเลยก็เดี๋ยวดูก่อนว่า มันจะเด้ง sell ได้ไหม ถ้าเกิดว่าแดงอย่างเงี้ยแล้ว time frame ที่เล็กกว่า มันเกิดสวิงหรือจุด breakout ที่ทำให้เด้ง sell ลงมาก็อาจจะพิจารณา มันอยู่ที่ว่าตอนนั้นแอดเปิดเข้ามาเจอจังหวะดีหรือเปล่านะคะ ถ้าจังหวะนี้มองไม่ออก มองแค่ว่าแนวรับราคา แนวรองรับราคาอยู่ตรงนี้ 2 แนว มาตรงไหนก่อนก็เล่นตรงนั้นนะคะ ให้เขาลงมาแบบนี้แรงๆเลย ปุ๊บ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  แล้วก็มาสร้างกรอบราคาใหม่ วิธีการเล่นลงมาปึ้งแตะเข้า buy เลยไหมยังก่อนนะ บางทีเขามาแรงจัดๆเลย มันแบบราคามันอยู่ข้างบนอ่ะ มันสูงเกินไป มันลอยเกินไป ก็อาจจะยังไม่ทำอะไร ให้เขาโค้งลงมาแล้วเกิดอาการยก low ยก high ใหม่ก็ ค่อยหาจุดเข้าทำกำไรนะคะ แอดมองว่า DE40 อ่ะ โครงสร้างยังสวยกว่าอีก ตรงเนี้ย มันดูหาแนวรับแนวต้านเจอมากกว่านะคะ US 100 กับ US 30 ตอนนี้ยังไม่มีจุดอะไรให้เข้าเทรดนะ ราคามันสูงอยู่นะคะ แต่ถ้าตีแนวรองรับรอเขาไว้ก็ข้างล่างเลย ถามว่าไกลไหมก็ประมาณ 3,000 กว่าจุดเนี่ย เยอะอยู่ ดัชนีเขาวิ่งแรงอยู่แล้ว ใน 1 วันนี้เขาก็จะวิ่งประมาณ 2,000 จุด 3,000 แล้วแต่วันนะคะ ใน 1 แท่งของ Time Frame H1 ก็จะวิ่งประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ถ้าเรารู้นิสัยตัวนั้นๆ นั่นแหละเราก็จะหาจุดทำกำไรและจุดรีด RR ตั้ง stop loss สั้นๆ แล้วเบรกเก็บทำกำไรนะคะ ก็ลองไป ศึกษาตัวของเขาดู วิธีการก็คือถ้ารู้ตัวไหนมี trade setup ก็ต้องไป back test กราฟดูนะคะว่า โอเค ลักษณะการวิ่งอย่างนี้ใช่หาจุดเข้า การที่จะ back test กราฟให้มี win rate ที่ดีก็ต้องรู้จังหวะเวลาที่เขาเล่นด้วยนะคะว่าเขาเบรกกี่โมง ถ้าคุณได้ trade setup ที่ดีแต่ว่าด้านไป back test กราฟช่วงเช้า มันก็อาจจะไม่ breakout หรือถ้าเกิดนิสัยช่วงบ่ายไป back test กราฟแล้วมันไม่ถึง R 1 ต่อ 2 นั่นหมายความว่า ช่วงลอนดอนก็เป็นช่วงที่ตลาดยังไม่มี volume เยอะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงตลาดยุโรปที่มีพอมี volume ในช่วงนั้น แต่ถ้าเกิดว่า backtest ในช่วงตลาดอเมริกาก็จะมี volume ที่ RR 1 ต่อ 2 ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ลองศึกษาตัวที่เราจะเทรดก่อนให้รู้พฤติกรรม แล้วก็เอาช่วงเวลานั้นมาจับพฤติกรรมในการเข้าเทรดแค่นี้เองเราก็จับเทรดได้นะคะ โอเค เอาละหมดแผนแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้